Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้ อีกครั้งที่อาร์เนอร์ซีซัน 2 ชนะด้วย Late-Goal Show and Mentality Monster สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Liverpool Corner ครับ ประตูชัยในนาทีที่ 90+2 ครับ จากลูกโหม่งของฟานไดค์ ตอกย้ำถึงแคแรคเตอร์ late-goal show ของอาร์เนอร์ซีซัน 2 แถมเป็นครั้งที่ 3 ครับ จาก 5 นัดในซีซั่นนี้ที่ลิเวอร์พูลนั้นโดนตีเสมอหลังจากขึ้นนำ 2-0 ซึ่งนัดนี้นำตั้งแต่ 6 นาทีแรกนะครับ ก่อนหน้านี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วครับ ในพรีเมียร์ลีก 2 นัดแรกกับบอร์นมัธและก็นิวคาสเซิล เริ่มมีสัญญาณอาร์เนอร์หมุนเวียนผู้เล่นมากกว่าซีซั่นแรกนะครับ มีตัวจริง 3 คนหลุดจากนัดชนะเบอร์ลี่ เคอร์เคส แม็กอลิสเตอร์ เอกิติเก้ แล้วก็ใส่ชื่อของฟิมปรองครับ โรเบอร์สัน และก็อีซัก ส่วนโซบอสไลน์นั้นก็กลับไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ เมื่อวานเป็นนัดแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับที่ไม่มี นักเตะอังกฤษอยู่ในลิสต์ 11 คนแรกที่ลงเล่นถ้วยฟุตบอลยุโรป เคมดีคอนเทนต์ทีมนั้นเคย เขียนถึงบทความ เรื่องบทเรียนถ้วยบิ๊กเอียร์ฤดูกาลที่แล้ว จะทำให้อาร์เนอร์ไว้ใจตัวสำรองมากขึ้น และกุนซือวัย 47 ปีก็ได้ปรับเปลี่ยนแนวคิดตั้งแต่นัดแรกของแชมเปี้ยนลีกซีซั่นใหม่ แต่ลีกาเลเกอร์ครับนักข่าวของเมลสปอร์ตและก็สกายสปอร์ตให้ความเห็นต่อประเด็นนี้ครับว่า อาร์เนอร์ยอมรับข้อผิดพลาดบางประการในซีซั่นที่แล้ว ถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับ ใช้ตัวหลักลงสนามทำผลงานยอดเยี่ยมตลอด 7 นัดแรกในรอบลีกเฟส แต่กลายเป็นคนละทีมครับ เมื่อต้องเริ่มต้นรอบน็อกเอาท์แล้วก็แพ้ให้กับเปแอสเช นั่นทำให้อาร์เนอร์มีไอเดีย rotation นักเตะมากขึ้นครับ ตั้งแต่เดือนแรกๆ ถึงจะใช้ตัวจริง จาก 13 คนในพรีเมียร์ลีก 4 นัดแรก แต่ตัวสำรองนั้นได้เล่นมากขึ้นกว่าซีซั่นที่ผ่านมา และก็สามารถสร้าง Impact ให้กับเกมได้ด้วย กาเลเกอร์เสริมว่าจากบทเรียนสำคัญที่อาร์เนอร์ได้เรียนรู้นะครับ ทำให้ได้เห็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่นัดแรก การสลับอีซักกับเอกิติเก้อาจทำให้ทุกคนประหลาดใจเล็กน้อยครับ เมื่อฟังจากการแถลงข่าวช่วง pre-match แต่การถอดแม็กลิสเตอร์ และก็ย้ายโซบอสไลน์กลับไปประจำตำแหน่งเดิม เพื่อให้กองกลางมีความสดและก็รักษาคุณภาพ นับเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยม เช่นเดียวกันกับฟูลแบ็ก2ฝั่งครับ รวมไปถึงการไว้เนื้อเชื่อใจต่อเอ็นกูโมฮา ซึ่งลงมาในสนามนาทีที่ 73 ทำให้ปีกซ้ายวัย 17 ปีกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับที่ได้ลงเล่นถ้วยฟุตบอลยุโรป ทำลายสถิติของไนโอนี่ที่สร้างไว้เมื่อ 8 เดือนก่อน ไม่ใช่แค่บทเรียนนะครับ แต่ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเมื่อเทียบกับซีซั่นที่แล้ว อาร์เนอร์มีตัวเลือกที่ตัวเองมั่นใจเพิ่มมากขึ้นครับ ซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลนั้นยังเป็นทีมที่สด และก็มีความพร้อมในการยืนระยะได้นานขึ้น แต่นักข่าวของเมลสปอร์ตและก็สปายสปอร์ตรายนี้นั้นตั้งข้อสังเกตถึงจุดน่ากังวลสำหรับอาร์เนอร์ 2.0 เช่นกันนะครับ นั่นคือการปล่อยให้คู่แข่งตีเสมอหลังจากขึ้นนำถึง 2 ประตู และต้องพึ่งพาประตูชัยช่วงท้ายเกม ให้เดอะคอปต้องลุ้นจน หืดขึ้นคอตลอด 5 นัดในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทเกมด้วยความเร็วระดับ 100 ไมล์ต่อชั่วโมงครับ แล้วก็ น่าจะยิงประตูได้มากกว่านี้ แม้ว่าจังหวะและความเข้มข้นของเกมนั้นเริ่มจะช้าลง แต่กลับโยนโอกาสดีๆ ทิ้งขว้างครับ เท่ากับเปิดโอกาสให้อาเลติโกมาดริดของดิเอโกซิเมโอเน่ที่เป็นกุนซือที่ฉลาดหลักแหลมอยู่แล้วนะครับ จัดการลงโทษครับผ่านประตูของแบ็คขวาอย่างมาร์กอส ยอเรนเต้ในนาทีที่ 45+3 แล้วก็ 81 กาเลเกอร์มองว่าทีมลิเวอร์พูลตอนนี้มันเหมือนกับมีดพกสวิตนะครับ ทุกคนลองคิดภาพตามนะครับมีดพกสวิตอันเล็กๆนะครับ ที่มันสามารถจะทำอะไรก็ได้ครับ เป็นไขควงก็ได้ เป็นกรรไกรก็ได้ แต่กาเลเกอร์มองว่า มันควรจะ ทำอะไรได้มากกว่านั้นครับ คือมีดพกสวิตมันทำได้หลายอย่าง แต่มันทำลายล้างไม่ได้ครับ มันหั่นอะไรก็ไม่ค่อยเข้า แต่มันทำได้หลายอย่างจริงๆ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ กาเลเกอร์ทิ้งท้ายว่าการเก็บชัยชนะจากสถานการณ์ที่ก้ำกึ่งครับ ว่าจะ ชนะหรือไม่ชนะเนี่ยเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเสมอแหละครับ แต่ไอ late-goal show แบบเนี้ยมันไม่สมควรจะนำเป็นมาตรฐานของทีมที่จะประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามครับ มองโลกในแง่ดีตลอดการเก็บชัยชนะ 5 นัดในซีซั่นนี้แบบบีบหัวใจ ทำให้เราเห็นจุดแข็งของทีมของอาร์เนอร์ครับ นั่นคือ Mentality Monster เช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นในยุคของเยอร์เกนคล็อป อาร์เนอร์ให้สัมภาษณ์กับ TNT Sport ครับว่า ถ้าจะเอาชนะแอตเลติโกที่ขึ้นชื่อเรื่องของสภาพจิตใจ ก็ต้องเอาชนะด้วยอาวุธเดียวกันครับ นั่นคือเรื่องของสภาพจิตใจ ซึ่งลิเวอร์พูลได้แสดงให้เห็นอีกครั้งครับในนัดนี้ ที่สามารถเอาชนะแอตเลติโกด้วยสภาพจิตใจเช่นเดียวกัน แต่อาร์เนอร์ยอมรับครับว่าทีมของเขาควรจะชนะแบบเรียบง่ายแล้วก็ง่ายกว่านี้ ในเมื่อขึ้นนำ 2-0 ได้เร็ว คืนนี้ควรจะเป็นช่วงเวลาที่สบาย อาร์เนอร์บอกไว้แบบนั้นนะครับ อาร์เนอร์และนักเตะของเราไม่ต้องรอนานครับเพื่อจะทดสอบความเข้มข้นครั้งต่อไปกันคือเกมต่อไปก็คือวันเสาร์นะครับ ช่วงเวลาเที่ยงครึ่งตามเวลาท้องถิ่น แอนฟิลด์จะเป็นสนามแข่งขันเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครั้งที่ 247 ติดตามเอาใจช่วยแล้วก็เชียร์กันต่อไปครับ นี่เป็น Liverpool Corner ใน EP นี้ครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้